เรื่องกระไหล่ทองกับลมดำใช่ป่ะ ที่เรายังค้างคากันยังไม่จบใช่ไหม นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมัน มันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายอะไรเอาเรื่องกระไหล่ทองต่อให้จบดีกว่าเพราะเวลาคนทำ YouTube เขาจะ อ่าปั๊มเสร็จแล้วเจาะหูเหรียญตอนไหนก็เจาะตอนสุดท้ายเลยครับที่จะใส่ห่วงแล้วก็มอบส่งงานครับ นะไอการเจาะ เจาะรูใส่ห่วงเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดครับ อ่า ปิดตาองค์ครูก็เดี๋ยวคงได้ดูกันนะครับพระกริ่งก็น่าสนใจ อ่ะมา พระเครื่องวันนี้อยู่ไหนลูก ของวันนี้นะเฉพาะวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะพี่แค่อยากรู้อยู่ตรงไหนยังไม่ได้ใช้หรอก แต่ ยังไม่ได้กลับเข้าหน้าโต๊ะโต๊ะเลยเดี๋ยวขอเคลียร์หน้าโต๊ะ โต๊ะผมจะประมาณเนี้ย อ่ะแอดเลย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ให้ ให้น้อยลง เดี๋ยวพี่ขอขอ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรที่แบบว่าแม้กระทั่งหน้าโต๊ะตัวเองก็ยังจัดการไม่ได้อะ คำว่าไลฟ์สดมันก็สดทุกอย่างจริงๆอะที่นี้ อ้าว ประมาณนี้แล้วกัน กะไหล ทอง ไอ้มีแง้มาตัวพี่นิดนึงนะครับ อ่ะกะไหลทอง นะครับในแต่ละยุค เจาะหูไม่ตรงกับห่วงเป็นไปได้ไหม หูไม่ตรงกับห่วงคืออะไรครับ นะก็เจาะรูก่อนค่อยใส่ห่วงนะครับ อย่าคิดเยอะนะครับ นึกถึงการผลิตให้ได้ อย่าอย่าสงสัยจนลืมนึกถึงความจริง นะครับ ฉะนั้นน่ะเจ้าคุณสุพจน์ต้องหลังปาดทุกองค์ไหม ส่วนมาก แต่หลังปาดไม่ปาดมันไม่สำคัญเท่าเนื้อแท้หรือไม่แท้อ่ามันไม่สำคัญเท่าเนื้อแท้หรือไม่แท้ครับเนื้อแท้หรือไม่แท้มันต้องมาก่อน อ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญกระไหล่ทอง นะครับ ยุคหนึ่ง เป็นแบบนี้
เขาถามพ่อปานเปล่า
อะไรนะ
พ่อปาน
พอปานเปล่า
เออสอบถามว่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่นะครับเดี๋ยวผมขอเข้า เรื่องข้อมูลก่อน นะฮะ อ่าพอผมเข้าเรื่องข้อมูลเสร็จเดี๋ยวพี่อยากรู้อะไรค่อยว่ากัน นะขอให้ผมไลฟ์เรื่องข้อมูลไปสักแป๊บนึงก่อน นะครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้อะไรกัน นะครับ อ่ะนี่ผมก็มีเหรียญกระไหลอยู่ ประมาณนี้ อ่าผมก็มีเหรียญกระไหลอยู่ประมาณนี้ อ่าประมาณหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาเหรียญกระไหลยุคเก่าก่อน อ่ะ เดี๋ยวหาเหรียญกระไหล
พระขุนแผนทำยังไงถึงได้
พระขุนแผนอะไรเอ่ย
เหรียญข้ามยังเห็น
รู้กันได้ยังไง นะครับ พอเฟือบางลานเก่งครับนะนั้นเก่งโดยไม่ต้องสงสัย พระยุคเก่าเก่งหมดอะถ้าไม่เก่ง สร้างวัตถุมงคลไม่ได้หรอกครับ ผมก็ค่อย หรืออ่าถ้าเราอยากรู้อะไรนะครับ ประมาณนี้ เริ่ม อ้าว เพื่อนๆคิดว่า เหรียญกระไหลที่ผมวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง นะครับ เหรียญกระไหลทองที่ผมวางอยู่ตรงหน้า เหมือนหรือแตกต่างกันไหม เออเหมือนหรือแตกต่างกันไหม นะครับ อ่าเพื่อนๆพิมพ์กันเข้ามาว่าเหมือนหรือแตกต่างกันไหม อันนี้วางครับไกลๆก่อนเลยลูกเดี๋ยวพี่ใช้พื้นที่ขยับไม่ได้ไม่ถนัด ผมมาต้องการเหรียญเหรียญหนึ่งแค่นั้นแหละผมจึงมาลื้อตรงนี้ ถามไอ้เจ้าโอ๊ตหน่อยดิว่าเหรียญ เจ้าฟ้า เปียกทองอยู่ไหน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ ถ้าวันนี้ไม่มีไม่คุยเรื่องเปียกทองนี่ นะครับ เดี๋ยวจะไม่จบหลักสูตรกัน ถ้าไม่ได้คุยเรื่องเหรียญเปียกทองเดี๋ยวมันจะไม่จบหลักสูตรกันนะวันนี้ ต้องเอาให้มันจบหลักสูตรกัน สักหน่อยนึง อ่ะ มานะครับ อ่ะเพื่อนๆเข้ามา ประมาณนึงแล้ว โอเคอย่างที่ผมบอกครับว่านะฮะ รถยนต์ในสมัยก่อน กับรถยนต์ในสมัยนี้ก็แตกต่างกัน นะ ชามกระเบื้องสมัยก่อน กับชามกระเบื้องสมัยนี้ก็แตกต่างกัน ใช่ไหมครับ ฉะนั้น กระไหล่ทองที่ผลิตในอดีต กับกระไหล่ทองในสมัยใหม่ ผมว่า มันก็ต้องแตกต่างกันละ อ่าผมว่าก็ต้องแตกต่างกันละ นะครับ อ่า ผมว่าก็ต้องแตกต่างกัน แล้วคราวนี้เราก็จะไปพิสูจน์กันว่ามันแตกต่างกันจริงหรือเปล่า อ่า นะครับ แตกต่างกันจริงหรือเปล่า เราตั้งสมมุติฐานว่าแตกต่างกัน อ่าคราวนี้เรากำลังจะไปตรวจสอบสมมุติฐานของเราว่าแตกต่างกันจริงหรือเปล่า ก็ไปดูกันเลย ไม่ต้องจินตนาการ กระไหล่ของเหรียญ ยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย ทำไมขาว แล้วเหลือง นะ อ่า ทำไมขาวแล้วเหลือง เนี่ย เหรียญแบบเนี้ยเวลาเราส่องกระไหล่อ่ะ ทำไมกระไหล่เหมือนข้างบนเหลืองข้างล่างขาว เห็นไหมเหมือนผิวนอกกับเหลือง แต่ใต้ผิวนอกลงไปทำไมขาว ครับ ขาวแบบชุบนิกเกิลไหมไม่น่าใช่ ถ้าขาวแบบชุบนิกเกิลข้างล่างมันต้อง นะขาวเลย อ่าถ้าขาวแบบชุบนิกเกิลมันต้องเป็นแบบ ยุคนี้เลย เนี่ย ซึ่งข้างล่างอ่ะเป็นนิกเกิลขาวๆข้างบนจึงเหลือง เปียกทอง ต่างจากกระไหล่ทองยังไงต่างกันนะครับ อ่าเปียกทองกับกระไหล่ทองต่างกัน วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักหมดอะเปียกทองกระไหล่ทองแต่ละยุค ถ้าใครอยากรู้กดเก้าทิ้งไว้ อ่าถ้าใครอยากรู้กดเก้าทิ้งไว้ นะครับเปียกทองอะไรทองต่างกันยังไงใครอยากรู้กดเก้าทิ้งไว้ อ่ะมา กดเก้าทิ้งไว้ เป็นเหรียญแบบนี้นะ เนี่ยแต่เหรียญพลาสติกสวยๆเลยอ่ะ
รู้สิทองจำได้
โอเค นะครับเราอะ ถูกหลอก กันมานาน นะ เราถูกหลอกว่าเหรียญ ตีแปลง อ่ามีเหรียญพ่อป๋องเลี่ยมเขียวไหม เราถูกหลอกมานานว่าเหรียญตีแปลงอ่ะ เป็นเปียกทอง ผมเคยทำลง YouTube ไปแล้ว นะ เหรียญพ่อป๋องเลี่ยมเขียว อ่ะนี่ เนี่ยครับ เราถูกหลอกว่า แบบเนี้ย คือเปียกทอง เนี่ย ไอ้กระไหลหนาๆ มีรอยตีแปลงแบบเนี้ย เราถูกหลอกว่านี่คือเหรียญเปียกทอง ซึ่งจริงๆแบบเนี้ย มันคือเหรียญกระไหลใหม่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญเปียกทอง เดี๋ยวแกะให้แฟนเพจดูหน่อย เดี๋ยวอยู่ในพลาสติกไม่เห็นแกะให้หน่อย อ่ะ นี่เหรียญแบบนี้ จะมีเหรียญยุคโบราณ หลายหลายเหรียญ แบบเนี้ย หนาๆแบบเนี้ย นะครับแล้วเขาก็บอกเราว่าเนี่ยเป็นเหรียญเปียกทอง จริงๆมันเป็นเหรียญตีแปลงทำกระไหล่ใหม่ อ่าถ้าเพื่อนๆใครเคย นะเห็นเหรียญแบบนี้